ได้ครับ ได้ครับ ไปอยู่เลยก่อน
อยากจะขอโทษญาติของผู้เสียชีวิตไหมครับ เสียใจเรื่องอะไรครับ
ได้ครับ ได้ครับ ไปอยู่เลยก่อน
อยากจะขอโทษญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ เสียใจเรื่องอะไรครับ
ลงไปลงไป ลงไปเบาลงลงลง นอนไป
ในครั้งนี้นี่เป็นที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะครับ ประมาณ 5:30 ของวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงชุมพรนะครับ ก็ได้รับประสานจาก กองกำกับการ6กองปราบกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนของสภ.เมืองตรัง แล้วก็กองการสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัด ตรังนะครับ ว่าเมื่อคืนนี้ประมาณ 2:00 เศษๆเนี่ยมีเหตุยิงกันตายที่บริเวณสภ.เมืองตรังก็ได้ประสานข้อมูลนะครับ มาที่ ตำรวจทางหลวงนะครับ ส่วนตำรวจภูธรจังหวัดตรังก็ประสานข้อมูลมาที่0191ของตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนะครับ ว่าให้ช่วยจับรถต้องสงสัยเป็นรถยนต์ฟอร์จูเนอร์นะครับป้ายทะเบียน ขอไม่เอ่ยถึงนะป้ายจังหวัดตรังแล้วก็ให้ตำหนิให้ลักษณะป้ายทะเบียนมา เราก็ มีการเฝ้าระวังนะครับมีการตรวจสอบ เส้นทางหลบหนีของคนร้ายก็พบว่ามุ่งหน้าจากจังหวัดตรังเนี่ย ผ่านจังหวัดสุราษฎร์แล้วก็กำลังจะเข้าสู่จังหวัดชุมพรนะครับก็ให้ตำรวจทางหลวงเนี่ยวางกำลังรถวิทยุเนี่ยเฝ้าสังเกตการ ตลอดทางนะครับจน มาถึงบริเวณเมื่อช่วงเช้าประมาณ 8:10 น.เนี่ย มาถึงบริเวณตำบลขุนกระทิงนะครับถนนเพชรเกษมฝั่งขาขึ้นเนี่ยก็พบรถยนต์ต้องสงสัยนะครับขับผ่านด้วยความเร็วนะครับ ก็ได้ประสานมายังรถวิทยุตรวจการที่อยู่บริเวณปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับด่านตรวจปฐมพรของตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนะครับ ให้ช่วยกันสกัดจับรถต้องสงสัยก็ตั้งจุดสกัดบริเวณหน้าด่าน ตรวจ ปฐมพรนี้ก็พบรถต้องสงสัยก็พบชายจำนวน2คนนะครับ โดยสารในรถแล้วก็สอบถามเบื้องต้นเขาก็รับว่าได้ทำการยิงแล้วก็ก่อเหตุมาเมื่อคืนจริงนะครับส่วนราย
มีการขัดขืนไหมครับ
ก็ไม่ขัดขืนครับก็ให้ความร่วมมือในการจับกุมอย่างดีครับก็ให้การในรายละเอียดที่เป็นประโยชน์ครับส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับคดีหรือว่า มูลเหตุจูงใจหรือว่ารายละเอียดที่เกี่ยวกับคดีก็เดี๋ยวตำรวจสภ.เมืองตรังจะในการสืบสวนขยายผลแล้วก็น่าจะนำเรียนข้อมูล กับท่านสื่อมวลชนอีกทีครับ
จากการสอบปากคำนี่ใครเป็นคนลั่นไก
ก็ เขารับสารภาพไปไงแต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียด
ในฟุกหรือนากิน
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางจังหวัดภูธรตำรวจภูธรจังหวัดตรังกับสภ.เมืองตรังเขาเป็นผู้นำเรียนรายละเอียดเพราะว่าต้องให้เกียรติหน่วยพื้นที่ในการสืบสวนของเราเป็นถือว่าตำรวจ โจรของหลวงทุกคนร่วมกันจับกุมได้ก็ถือว่าเป็นการจับกุมก่อนที่คนร้ายหลบหนีก็จะได้ปิดจบคดีไป
แต่เบื้องต้นนี่คือเขาสารภาพว่าได้ก่อเหตุจริง
รับสารภาพ ครับ
ทั้งสองคนเลยใช่ไหม
ก็ร่วมกันครับ
คนร่วมกันนะครับครับ
ส่วนรายละเอียดว่าใครทำอะไรบ้างก็ขอให้เป็นรายละเอียดในคดีที่เขาจะไป
ครับผม
ทำการสืบสวนแล้วก็แต่เบื้องต้นให้การเป็นประโยชน์แล้วก็รับสารภาพครับ
ละเอียด ขอบคุณครับ
พบอาวุธที่ก่อเหตุไหมครับ
รายละเอียดเดี๋ยวขออนุญาต เขายอมรับว่าใช้อาวุธปืนยิงส่วนรายละเอียดเรื่องปืนอยู่ที่ไหนอะไรไงต้องไปสืบต่อเดี๋ยวทางสภ.เมืองตรังจะไปทำการสืบสวนต่อครับ
ครับขอบคุณมากครับผม